ขอถามครับ ถือแบบ VI แต่หุ้นขึ้นทุก 10% และขายออกมาซื้อใหม่ถือว่ากำไรทบต้นไหมครับ ซื้อใหม่ถือใหม่ในหุ้นตัวเดิมแต่ดูพื้นฐานดีอยู่ แต่ถือยาวรอขึ้นไปทุก 10% ทบต้นไปเรื่อยๆครับ ถือว่าดีไหมครับกำไรทบต้นครับ ขอปรึกษาแนวคิดใหม่ผมครับ
เอ๊ะงงอ่ะเดี๋ยวขอคำถามช่วงแรกๆได้ไหมเบิร์ตอีกทีได้ไหมครับ
เปิดเลยดีกว่า
โอเค
ขออนุญาตนะฮะ
อ่านเองดีกว่า หุ้นขึ้นทุก 10% และขายออกมาซื้อใหม่ อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่น้องทำอยู่เนี่ยมันก็เรียกว่าทบต้นได้เหมือนกันเบิร์ตนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ VI เราใช้คำว่ากำไรทบต้นเนี่ย มันคือการที่เราเนี่ยไม่ action บ่อยๆเบิร์ต คืออย่างเคสของน้องเขาเนี่ยคือเขาทบต้นด้วยตัวเขาเอง เข้าใจปะคือกำไร 10% ปุ๊บขายแล้วก็มาซื้อใหม่ก็เป็นการทบต้นด้วยตัวเองจริงไหมครับ
อืม
ปัญหาของมันคือเราอาจพลาดได้ เพราะต้องตัดใจบ่อยๆ ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ 10% เนี่ยพี่คิดว่ามันดูไม่มีเหตุผลที่จะขายมากนัก ลองนึกภาพตามพี่นะครับนะ สมมุติวันนี้เราซื้อหุ้นที่ราคา2บาทนะครับ2บาท มันขึ้นไป 10% ก็กลายเป็น2.20 บาท ใช่ไหม 2.20 บาทนะครับ
อืม
คำถามเราขายด้วยเหตุผลอะไรอ่ะ พี่ไม่เห็นเหตุผลนะลองนึกภาพตามพี่สมมุติว่าถ้าเราอะครับเห็นภาพอนาคตนะของธุรกิจเนี้ยว่าอุ๊ยมันน่าจะไป3บาท คำถามตอน2.20 บาทเราจะขายปะ
อืม
ไม่มีเหตุผลให้ขายไงนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจขายด้วยผลตอบแทนกำไรเนี่ยพี่คิดว่าอันเนี้ย mislead นะอันนี้น่าจะเข้าใจการลงทุนยังไม่ถูกต้องนัก ไม่ถูกต้องนัก นะครับ อ่ะโอเคเรื่องหนึ่งแล้วก็สิ่งที่นักลงทุนมองคืออย่างนี้ครับ ถ้าลองนึกภาพตามพี่คำว่าทบต้นแบบ VI คืออะไรนะครับลองคิดภาพตามพี่นะ
อืม
บริษัทครับเขามีทุนอยู่เท่านี้นะมีทุนอยู่เท่านี้แล้วเขาทำธุรกิจปุ๊บผ่านไป1ปีมีกำไร
อืม
แล้วเขาเอากำไรเนี่ยมาทบ กับทุนเดิม ขยายกิจการขยายสาขา
อืม
ไม่จ่ายกำไรออกมานะไม่จ่ายกำไรออกมาไม่จ่ายปันผลนะ
อืม
เอากำไรเก็บไว้แล้วก็ลงทุนต่อ มีกำไรอีกปีที่2เก็บสะสมทบไปเพิ่มอีกลงทุนขยายสาขาอีกอะไรอีกขยายธุรกิจอีกลงทุนเพิ่มอีกขยายให้มันโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นอันนี้เรียกว่า ผลตอบแทนทบต้น
อืม
โดยที่ให้บริษัทให้ธุรกิจเป็นคนทบต้นแทนเรา
อืม
ครับแบบไหนดีกว่ากัน ก็แล้วแต่คิดแล้วกันแต่ว่า
อืม
แบบ VI จริงๆแล้วชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่า นั่นแปลว่าเราจะทำงานหนักๆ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 เพื่อหาหุ้นที่จะเป็นแบบเนี้ยทีเดียว
อืมอืม
แล้วก็ถือยาวเนี่ย VI ทำไมถึงถือยาว เพราะเรามองหาบริษัทที่ 1เขามีความสามารถในการแข่งขันสูง 2เติบโตไปยังอนาคตได้อีกยาวนานจริงเปล่า
อืม
ได้อีกยาวนานนะเพื่อให้เขาเนี่ยทบต้นให้เราไง
อืม
เราทำการบ้านหนักตอนแรกเลือกเขาแล้วก็ถือยาวไอ้ที่ถือยาวไม่ใช่ถือยาวพร่ำเพรื่อ หลายคนเนี่ยเข้าใจ VI ผิดว่าแบบอ๋อ VI ต้องถือยาวเท่านั้นไปซื้อหุ้นกะโหลกกะลาก็ถือยาวอันเนี้ยไม่ใช่ VI
อืม
ไม่ใช่ VI เป็น PI PI คือ Passive Investor คือแบบซื้อแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยไม่อัปเดตไม่อะไรทั้งสิ้นตอน
อืม
ซื้อเลือกหุ้นตอนแรกก็ไม่ได้เลือกดีเดย์อะไรหรอกเลือกแบบมั่วๆซั่วๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกเปล่าเอออย่างเงี้ยไม่ใช่
<chuckles> เออ
VI อย่าเข้าใจผิดนะครับ
อืมอืมอืม